หลังจากที่นางเชอรี่หรือยายหัวฟู ได้ไป ทำงานมาที่ต่างจังหวัด แล้วก็ทำงานหนักมากๆจนไม่ได้กลับมาเมืองของตัวเองเลย ในที่สุดเธอก็กลับมาเมืองของตัวเองได้แล้ว เฮ้ยคิดถึงเมืองของตัวเองจังเลย เพราะความรวยของเธอ เธอ เธอเลยสามารถกลับมา มีวันนี้ได้ รู้สึกดีใจจังเลยอ่ะ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลย ไม่เคยคิดเลยนะเนี่ย ว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้ รีบไปดีกว่า ว่างั้นเดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเรารีบกลับโรงแรมที่เราเช่า เอ้ยที่โรงแรมที่เราซื้อไว้ดีกว่า เพราะว่าที่เนี่ยก็เป็นหมู่บ้านของเราซะด้วย บ้านที่ปิดอยู่นี่คือที่ยังไม่มีใครซื้อเลย รู้สึกดีใจมากๆเลย เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันสักแป๊บหนึ่งเลยกัน เดี๋ยวค่อยกลับมานั่ง ในที่สุดเราก็เป็นเจ้าของหมู่บ้านได้สักที มีชุดสวยๆใส่ไม่ต้องใส่ชุดดำๆอีกต่อไปแล้ว รู้สึกกว่าจะมีวันนี้ได้มามันเหนื่อยจริงๆเลย รีบไปว่ายน้ำเล่นดีกว่า ว่ายน้ำกลางแสงจันทร์มันกลางดาวพูดผิด ดำน้ำดีกว่า โอ้ดำน้ำสนุกจังเลย ไหนลองดำลงไปสิ โอ้เหมือนดำน้ำจริงๆเลย รู้สึกสบายใจจริงๆเลย เดี๋ยวดำน้ำสักพักหนึ่งแล้วกันแล้วค่อยไปนั่งพัก หลังจากที่เธอได้นั่งดำน้ำเพลินไป จนลืมคิดว่า เออจริงได้สิจะต้องรีบกลับต้องรีบกลับบ้านนี่นา ว่ายดึกละ สามทุ่มแล้วนี่ รีบไปดีกว่า ถึงละงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งพักดีกว่าเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยจริงๆเลย คืนนี้เราไม่ต้องนอนดีกว่า จะได้แบบไปนอนที่ที่เราเคยนอน ไม่ต้องไปนอนที่โรงแรม แล้วก็ไม่ต้องไปนอนที่บ้าน นอนที่เราเคยนอนนี่แหละ เออจริงสิพรุ่งนี้เรา เราไปเปลี่ยนทรงผมหน่อยดีกว่าทำทรงผมนี้มานานละ รู้สึกดีใจแปลกๆจริงๆเลยนะเนี่ยที่เรามีวันนี้ขึ้นมาได้ โอ้ยฝนจะตกไหมเนี่ย คิดถึงร้านป้าจังเลย ร้านถ้าไม่มีร้านป้านี่คือเรา นี่เราแบบอืมน่าจะไม่มีวันนี้อ่ะ นี่มันที่ที่ ที่ที่เราเคยนอนนี่นา ไหนขอลองนั่งดูซิ ว้าว ยังรู้สึกเหมือนวันเก่าเลย ร้านป้าถึงจะเจ๊งไปแล้วนะแต่ไม่เป็นไรค่ะ หนูขอให้ร้านป้ากลับมาเปิดได้เหมือนเดิมนะคะ งั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปนอนกัน งั้นเดี๋ยววันนี้เราว่าเราเราอุ้ยนี่เก้าอี้ที่เราเคยนั่งพักตอนหายเหนื่อยนี่นะ รู้สึกดีใจจังเลย สวัสดีจ้าสวัสดีนี่เชอรี่ใช่ไหมเออใช่จ้ะไม่ได้เจอกันนานเลยนะเธอรวยขึ้นแล้วนี่ใช่ใช่ใช่ตามฉันมาหน่อยสิอ่าได้มีอะไรหรอ ไปขี่เรือด้วยกันไหมเฮ้ยได้ได้ได้ อ้าเรือเราขโมยไปแล้ว ฉันอุตส่าห์จองไว้ตั้งนาน ไม่เป็นไรนะ ฉันลงน้ำไม่ได้อ่ะ ฉันว่าฉันไปดีกว่า โอเคนะคะทุกคนซีรีส์นี้ก็ได้จบไปแล้วนะทุกคนแต่ว่ายังไม่จบนะคะทุกคน คือพี่อะยังไม่จบแต่ว่าแค่บอกเฉยๆว่าตอนนี้ตอนจบนะไม่เป็นไรหาไปพากกันต่อเลย เรารู้สึกเรารวยขึ้นเยอะเลย งั้นไปนอนใน ที่ที่เรานอนดีกว่า มาวันนี้แหละฉันตรงนี้แหละ ถ้ายุงกัดก็ไม่เป็นไร รู้สึกดีใจจังเลย อ้าวมานั่งด้วยกันทำไมหรอ ฮะ วันนี้ฉันรู้สึกตื้นตันตื้นใจจริงๆเลยที่มีวันนี้ขึ้นมา โอเคนะคะทุกคนสำหรับซีรีส์นี้นะคะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วตบมือ ซีรีส์แรกนะคะที่พี่ทำจบ โอเคนะคะอาจจะมีซีรีส์ใหม่มาเร็วๆนี้นะคะทุกคน อาจจะทำคู่กับพี่พลอยใสก็ได้ไม่แน่นะทุกคนโอเคอันนี้พี่พลอยใสเขามางอนะนี่คือเพิ่งงอนกันสดๆร้อนๆเลย โอเคนะคะรวนจากเกม Free Fire นะคะทุกคน อาจจะมีซีรีส์ใหม่ขึ้นขึ้นมาทำกับพี่พลอยใสหรือเปล่า ไม่รู้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ซีรีส์ใหม่อ่ะแอบไปให้นิดนึงเกี่ยวกับนางเงือกจ้า โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย